โอ้โห แล้วดูภาพชัดมากนะครับ ไฟล์ 4K นะครับ auto focus แบบนี่จับวัตถุ จับใบหน้าอู้ยอย่างชัดเลยไปดู detail ของแกหน่อย นี่ detail เห็นแบบเห็นชัดมากๆเลยนะครับ โหดูดิ เห็นยันตัวหนังสือเลยเพื่อนๆ และกล้องตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony มันทำให้จับวัตถุได้แบบฉับไวนะครับ และ f 1.8 ของพี่แกเนี่ย มันเคลียร์ในส่วนของแสงแบบที่มืดดีๆเนี่ยทำให้แบบปกติได้เลย noise แทบไม่มีเลย กล้องเว็บแคมไลฟ์สดนะครับ ไฟล์ 4K ตัวนี้ชื่อว่า emeet S800 คุณสมบัติของพี่แกนะครับ เด่นๆเลยนะครับ เป็นกล้องเว็บแคมนะครับที่เป็นไฟล์ 4K เซนเซอร์ของ Sony นะครับ มันทำ auto zoom แบบว่าไวมากๆนะครับ และดีมากๆนะครับ นี่คือจุดเด่นเลยครับ จุดเด่นที่ 2 นะครับ F นะครับ หรือรูรับแสง 1.8 โอ้โห นี่ผมบอกให้เลยว่าเป็น very good จริงๆนะครับ F 1.8 นี่ noise แทบไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ยังมีในส่วนของไมค์มาให้ด้วย และถ้าเราไม่ใช้เนี่ย เราเปิดปิดหน้ากล้องก็ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากเลยเสียบสายด้านหลังก็เสียบกับในส่วนของคอมพิวเตอร์ได้เลย มีขาตั้งกล้องติดกับจอคอมได้ หรือจะซื้อในส่วนของชุดเซตของขาตั้งกล้องไปก็ได้นะครับ ผมเรียกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวจบของไลฟ์สดเลยนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของโปรแกรมที่จะทำให้คุณทึ่งไปเจ้าตัวเว็บแคมของ S800 มาพร้อมกับ emeet Link นะครับ ที่คุณสามารถที่จะปรับซูมได้ ปรับในส่วนของ HDR นะครับ Video Setting ตรงนี้ได้ หรือเป็นในส่วนของสาย Beauty นะครับ หรือเป็นสายแบบเล่นเกมเนี่ยปรับในส่วนของ Standard ตรงนี้ได้ พร้อมในส่วนของฟิลเตอร์เข้ามาให้เลยนะครับ Refresh Rate สูงถึง 60 Hz เลย ลื่นๆเลยนะฮะ ปรับในส่วนของความสว่าง ปรับค่าของแสง contrast ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ ตรงนี้ครบเว็บแคมสำหรับสายไลฟ์สด สายสตรีมมิ่งสายขายของ VJ นะครับ หรือเอาไว้ประชุมงานก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวจบเลยเซนเซอร์ Sony เขาทำถึงจริง ๆ นะครับ auto focus อย่างไวผมเน้นย้ำเลยนะครับ และรูรับแสงนะครับ f 1.8 ตัวนี้แบบจบที่สุดแล้วนะครับ พิกัดตะกร้าผมจะปักไว้ให้อยู่ตรงนี้ ลิงก์ Official ตรงนี้เท่านั้นได้ราคาพิเศษด้วย ผมจัดมาให้แล้วคุยกับร้านค้ามาแล้วรีบกดนะครับ